ก็นี่ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องช่างชาติรถซิ่งเช่นเคยครับ วันนี้ อยู่กับผมช่างชาตินะครับ วันนี้มาถ่าย คลิปไป ตัวนี้ครับเป็นตูดซิ่งนะครับ ตูดซิ่งของ105นะครับ ของ105ตัวนี้ ลูกค้าสั่งแก๊กใบ สั่ง12ใบนะครับเนี่ย ก็ เสร็จแล้วครับแพ็คของ เตรียมจัดส่งนะครับ ก็ ราคาใบละ 3,500 นะครับใบละ 3,500 นะครับตัวนี้จะพิเศษหน่อยครับเพราะว่า เป็นสแตนเลส2มิลนะครับ ตัวนี้เป็น2มิลนะครับ จะแข็งกว่าปกติครับ ปกติทำอยู่ 1.5 มิลนะครับ อันนี้มันไม่มีก็เลยเอา2มิลนะครับตัวนี้ ลูกค้าอยากได้2มิลด้วยแหละครับก็ทำตามออเดอร์ครับตัวนี้ลูกค้าสั่ง ท่านใดสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับก็จะทรงก็จะประมาณนี้ครับทรง นี่ครับทรง โค้งครับทรงตรงนี้ครับ ตรงนี้ ก็ เจาะรูตรงนี้ครับเจาะรูขันน็อต3ตัว ข้างละ3ตัวครับเหมือนกันครับ ก็ด้านหลังก็จะโล่งๆนี้ครับ โล่งแบบนี้เลยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ โทรมาได้ครับที่เบอร์093นะครับ328นะครับ7704นะครับสำหรับ ตูดซิ่งนะครับ ต้องการรุ่นไหนครับ70นะครับ60นะครับ95 93 105ครับ สั่งได้ครับ ที่เบอร์093นะครับ328 7704นะครับ ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ 3,500 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ